ครับวันนี้มางาน SHOT Show นะครับ ที่เมืองทองธานีดูบรรยากาศครับ ผมจะค่อยๆเดิน สาดเข้าไปในงานนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะครับมีการแสดงเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับทั้งทางทหารทางอะไรมีหมดนะครับ นี่เราก็จะให้ดูนะครับ น่าน่าจะมาอีกสักวันหรือสองวันเพราะงานจะไปอีกสองวันนะครับงาน วันที่หก เจ็ด แปด เก้านะครับอยู่ที่ฮอ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองประมาณนี้ครับ มันมันติดกันยาวอะครับ ผมเข้ามาฮอห้าฮอฮอเก้าพอเดินออกไปก็เจอฮอสิบ สิบสองนะครับ อันนี้ก็มีรถ อ่า มีปืนโอ้โห ตัวนี้ตัวนี้ที่ที่ที่รบกันที่ อ่าอิสราเอล นะครับอิสราเอลแล้วก็ นี่ครับ ที่เราเห็นว่ามันไปบึ้มบึ้มกันอยู่เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมเพิ่งเห็นว่า มันเป็นอย่างนี้ครับ เป็นลำกล้อง ลำกล้องหนาๆครับ ก็ สุดยอดเลยครับ อันนี้เป็นรถคันใหญ่มากนะครับ คันมันก็ มันน่าจะใหญ่เท่ากับ สิบล้อสิบล้อใหญ่กว่าสิบล้อครับดูล้อมันแต่ผมไม่ยืน โหถึงประมาณหน้าอกผมครับล้อใหญ่มากครับ ล้อนี่ก็ประมาณสักร้อยห้าสิบกว่าครับความสูง ยางคอนติเนนตัลนะครับ โอ้โหใหญ่มากแล้วก็มีแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ก็จะมีเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายบนๆมันจะไปติดตัวบุคคลนะครับ แล้วก็จะมีของ Sig Sauer อันนี้เป็น แล้วก็ ต้องหลบๆหน่อยไม่ติดไปติดตัวพนักงานครับขออนุญาตถ่ายแต่ตัวนี้นะครับจะไม่ถ่ายคนนะครับ นะครับก็เป็นชุดเป็นเครื่องแบบเป็นอะไรสำหรับฝึกภาคสนามนะครับ คาวโลนะครับ มาแล้วก็อุปกรณ์พวกกล้องติดหมวกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของ Sig Sauer อุปกรณ์เยอะครับผม เฉยๆ นะครับ อันนี้ก็มามาในงานผมผมจะลังดูนิดนึง ครับตามมา อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทางทหารนะครับ ก็ เนี่ยอุปกรณ์ทางทหาร แล้วก็มี ยุทธภัณฑ์นะครับเป็นยุทธภัณฑ์ ครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะ ส่วนนู้นก็เป็นรถทหารนะครับเผื่อชมบรรยากาศคนที่ชอบบรรยากาศทหารทหารแล้วก็เป็นเป็นโดรนนะครับ จะเดินเข้าไปดูนะครับ นะครับ มีสาวๆด้วยครับจะต้องถ่ายเข้าไว้ไกลๆหน่อย อันนี้เป็นฮอเป็นบังคับนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเป็นโดรนขนาดเล็กนะครับ เป็น สำหรับนี่นะครับ จะเข้ามาดูนะครับ แล้วผมก็จะเดิน เป็นตัวอย่างของอุปกรณ์ทางทหารนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เขาจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นเรื่อง อาใช้ยังไงอุปกรณ์เขาเป็นยังไงเนี่ยเขาก็จะมีการ มีจอเล็กๆให้ดูนะครับ การถ่ายทอดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางเรื่องอาหัวหัวกระสุนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในวิดีโอก่อน แล้วก็จริงๆแล้วก็คือ เนี่ยครับตัวนี้ครับ มันมันอยู่นี่ครับ ครับ ก็จะเป็นอยู่ตัวนี้ นะครับ เขาก็จะมีการโชว์ให้ดูนะครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นการปล่อยจาก ปล่อยจากเครื่องบินนะครับ เป็นพวกนำวิถีนะครับ เราไม่เคยดูใกล้ๆอ่ะถ้าโดนมากระแทกสักทีจะเป็นไงนี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าครับ แล้วก็ ก็จะมีน่าจะมีตัวจับ ครับ แล้วก็อุปกรณ์สงครามนะครับ ส่วนใหญ่ ก็ดูเพลินๆครับ มามีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นปืนนะครับ ก็เป็นเรือตรวจการต่างๆนะครับ แล้วก็ จรวดอันใหญ่นะครับ อันนี้ใหญ่มากเลยครับ ก็ Panzer พี สามสิบเอ็ด นะครับโหมันใหญ่มากเลยครับ ผมจะทำไง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายกับผมดูหน่อย โอเคครับ ตัวนี้เป็นเป็นอะไรครับพี่ขออนุญาตถ่ายเฉพาะนี่อ่ะ อันนี้เป็นรุ่น tactical นะ เป็นเก้ามมบรรจุกี่นัดครับนี่ อ่าสิบเจ็ดนัด สิบเจ็ดนัดแล้วทีนี้ถ้าถามผมเนี่ยจากการใช้ปืนมาหลายกระบอกเนี่ย กำด้ามแล้วเนี่ย สบายมากเลยเพราะว่าขออนุญาตนะครับมือคนไทยเหลือคือปืนในงานเนี่ยจะไม่มีกระสุนนะครับเดี๋ยวแฟนคลับจะตกใจนะครับคือกำแล้วเนี่ยแล้วก็การลื่นเนี่ยค่อนข้างจะสากอยู่นะครับแล้วก็ผิวผิวของ ปืนเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแข็งแรงพอๆกับ ซี แซด พี สิบ ซี เลยครับแข็งแรงแล้วก็แม็กเนี่ยก็ สิบเจ็ดนัดนะครับแล้วก็ด้ามเนี่ยเหมาะกับมือคนเอเชียแล้วก็ที่เห็นก็คือเป็นปืน tactical แน่นอนคือ คือตัว ปลดแม็กเนี่ยจะเล็กเวลาเรา grip ด้วยมือขวาเนี่ยก็จะลอดส่วนมือซ้ายเนี่ยก็ลอดง่ามนิ้วพอดีนะครับส่วนไกเป็น safe action นะครับแล้วก็ศูนย์เนี่ยค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับศูนย์เนี่ยเปลี่ยนได้หรือว่าติดกล้องติด dot ได้นะครับบริเวณนี้มี dot นะครับแล้วก็ ผมจะค้างสไลด์ดูนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับค้างสไลด์ดูแล้วเนี่ยขอล้างปอกเนี่ยก็ใหญ่นะครับแล้วก็ ลำกล้องเนี่ยคือคือลำกล้องตัวเนี้ยมันมันติดจากโรงงานถามสอบถามบริษัทแล้วบริษัทบอกว่าก็เลยต้องขายมาแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่าอย่าไปแต่งอุปกรณ์นะคนไทยคนไทยแต่งไม่ได้นะครับอันนี้อันนี้พูดให้ฟังแต่ก็เป็นเสน่ห์ครับคุณคุณก็หลอกคนอื่นหน่อยว่าของคุณมีเกลียวอ่ะคนอื่นไม่มีคนอื่นไปจ้างทำเกลียวเป็นหมื่นนะครับแต่ของเราไม่ต้องจ้างมีเลยนะครับแล้วก็ศูนย์ค่อนข้างจะสูงแต่ถ้าเรา เราไม่เอาเนี่ยศูนย์เนี่ยจะสูงเราไม่เอาเราก็ไปติดกล้องติดดอทนะครับแต่ผมผมผมจะลองปลดนิดนึง ปลดก็ค่อนข้างง่ายแต่ผมผมขอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะปลดนะครับ ลิ้นสีเหลืองนะครับ อ่าตัวนี้ถ้าถ้าถ้าขายพร้อมแม็กกี่ตัวสองตัว สองตัวนะครับสองตัวแล้วก็ ด้ามปืนเนี่ยก็เหมือนปืนรุ่นใหม่มีที่พักนิ้วนะครับข้างหนึ่งจะกลายเป็นที่พักนิ้วส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นที่เดินของนิ้วนะครับอยู่ที่เราจะคลิปมือซ้ายหรือมือขวาการถอดก็เหมือนกับก๊อกนะครับมีตัวถอดซ้ายขวาครับส่วนปลดปลดสไลด์มีข้างเดียวแล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างโค้งมนเวลาปืนลั่นใส่มือเนี่ยก็จะจะจะไม่จะเจ็บน้อยหน่อยอ่ะก็ใช้มาเจ็บน้อยแต่ไม่ควรจะโดนนะครับเวลาปืนเวลาช่วงช่วงปืนลั่นกระแทกมือเรานะครับแล้วก็ ดูแล้ว
สามเจ็ดทับเก้า
จังหวะเดี๋ยวนะผมดูช่วงลดลำกล้องช่วงลดลำกล้องก็ค่อนข้างจะลดง่ายนะครับ
มันขนาดใกล้เคียงกัน
แล้วก็จะมี
มันยิงได้
จะมีจะมีให้เราเราเล็งแต่ว่าจริงๆคนก็ไม่ค่อยเล็งหรอกครับแต่ตัวนี้ก็ดีหลายอย่างเพราะว่าถ้าคุณถ้าคุณซื้อปืนอื่นเนี่ยคุณไปปาดเนี่ย ปาดนี่ก็หลายพันนะครับหลายพันปาดนี่ก็หลายพัน ก็มีหลายตัวที่คุณจะต้องเสียเงินเพิ่มเยอะแต่ว่าตัวนี้เขาทำให้เช่นเกลียวเนี่ยคุณทำเนี่ยเฉียดหมื่นนะครับปาดนี่ก็เหมือนกันราคาเกือบหมื่นเวลาคุณปาดเขาไม่ให้เลยแต่ตอนนี้ยังยังไม่เข้าไทยเนาะยังยัง
เข้าแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้กำลังโครงการโครงการไม่มี
ราคา ถ้าขายประชาชนประมาณกี่เคประมาณประมาณ
ประมาณนะครับ
แฟนๆมีเกลียวไว้หล่อเฉยๆนะอย่าไปไม่ได้ทำอะไรคือมีเกลียวไว้หล่อเนี่ยก็ก็ถือว่าคุ้มเนี่ยคือคือตรงนี้มีไว้เกลียวไว้หล่อใช้เอาเกลียวไว้หล่อนะครับคือให้มันหล่อกว่าคนอื่นเฉยๆหล่อกว่าปืนกระบอกธรรมดาที่มันไม่มีเกลียวครับ
แล้ว packing มีเป็นกระเป๋านะครับ
ครับครับครับ
ไม่ใช่กล่องเป็นกระเป๋าเลย
ครับเนี่ยคือคือคุณ ตอนนั้นเนี่ยที่บาเลตต้าแพ้ไอไอ ซิกซาวเออร์แพ้บาเลตต้าเพราะไม่มีตรงนี้แหละแต่เนี้ยเนี่ยมาแบบแชมป์เลยนะครับแชมป์ก็มาแบบนี้แล้วก็ข้างหลังนี่ก็มาสำหรับแต่งอุปกรณ์เสริมแล้วคุณก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนศูนย์แล้วก็ข้างล่างก็มีคางสามระยะนะครับสามระยะอุปกรณ์ตลาดเนี่ยหาง่าย ปืนบางรุ่นเนี่ยมีระยะเดียวนะครับมีระยะเดียวนะครับส่วนด้านหน้าก็ที่เบรกมือก็ไม่ต้องมีอะไรครับโอเคค่อนข้างจะสวยงามไว้รอมีโอกาสจะได้รีวิวการยิงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับโอเคตอนนี้มาดู เทารัส พี ที เก้าสอง สอง เอ มั้งตัวนี้ เอ เนาะเก้าสอง เอ นะครับลำกล้องเงามากผมขอเช็ดหน่อย ลำกล้องนี่เขาแบบแวบมากคือคุณซื้อไปเนี่ยคุณไม่ต้องไปแต่งอะไรเลย เอาคุณมีหน้าที่เปิดไฟดาวไลท์สวยๆไปแตะมันก็ ก็จะเงาเดี๋ยวผมเช็ดเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเนี่ยมันเงาอะคุณไม่ทำอะไรคุณเช็ดอย่างเดียวคุณก็จะมีความสุข มีหน้าที่เช็ดอย่างเดียวอ่ะคุณซื้อปืนกระบอกนี้ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนก่อนจะพูดเรื่องอื่นจะบอกบอกก่อนนะครับราคาโครงการสวัสดิการนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายมุมยาวๆเนี่ยมันจะเห็นสวยรายการสวัสดิการเนี่ย อ่าก็ครับกรมการปกครองเนี่ยสามหมื่นเก้าครับอ่าประชาชนเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดก็เพิ่มมาประมาณสามหมื่นนะครับก็คุ้มนะครับเพราะว่าอ่าผมผมชอบเทารัสตรงไหนมาเพราะเทารัสเนี่ยมี safe สองข้างนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เทารัสเนี่ย safe ได้สองข้างนะครับแล้วก็สามารถลดนกได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูนะครับลดนก เนี่ยแล้วอีกอย่างคือ safe เขาอยู่คอปืนพอ safe อยู่คอปืนเนี่ย แรงเฉื่อยสมมติเป็น Beretta เนี่ย safe อยู่ข้างบนเนี่ยเวลาวิ่งไปวิ่งมาบ่อยๆเนี่ย safe safe มันพัง มันกระชากได้แต่เทารัสเนี่ยผมชอบมาตั้งนานแล้วชอบที่เขา safe เขาอยู่ตรงคอปืนนะครับแล้วก็กลไกอื่นๆเนี่ยเหมือน Beretta เลยถอดมาเพราะว่าตอนเทารัสได้ต้นแบบเนี่ยเทารัสได้มาจาก Beretta ตอนที่ไปตั้งโรงงานอยู่ที่เทารัสแล้วก็ซื้อโน้ตฮาวซื้อโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ เขาเขาได้ safe ลดลงเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบมากและ safe อยู่คอปืนคนที่ชอบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยแล้ว ใช้ตัวเนี้ยก็ได้อรรถรสของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอยู่ในตัวเพราะว่า safe เขาอยู่คอปืนนะครับประมาณนี้ส่วนอื่นๆเนี่ยถ้าถามซื้อไปเนี่ยไม่ต้องแต่งเลยถามว่าแม่นไหมผมเคยทำรีวิวไปแล้วตัวหนึ่งแม่นมากผมยิงที่ระยะสิบเจ็ดเมตรแล้วไม่ได้เล็งมากเลยนะครับใช้วิธีเสียบปืนไปตรงๆศูนย์เขาเล็งได้ชัดเจนนะครับดูศูนย์นะครับศูนย์เขาค่อนข้างจะ บางคนเห็นว่าศูนย์อยู่ติดติดกับเฟรมปืนเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วเสียหายเกิดอะไรขึ้นอันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าใต้ใต้คางเนี่ยมันมีที่ติดเลเซอร์นะครับดังนั้นเนี่ยศูนย์ที่มาจากโรงงานเนี่ยคุณภาพสูงแล้วต่อให้เสียหายเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพราะว่าเรามีเลเซอร์อยู่ไอ้ติดติดเลเซอร์ติดไฟฉายได้นะครับก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนส่วนด้านในเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็เงาปัดเงามาแล้วของราคา สามหมื่นเก้าพัน แล้วได้ขนาดนี้นะปกติ ถ้าถามผมเนี่ย ต้องขายราคาสองเท่า แต่ ขายราคาเนี้ยก็ให้ใจเลยครับกับตัวแทนบริษัทเทารัสอ้าวสวัสดีครับในที่สุดเราก็เจอกันครับผม